สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนสุบองสุบอนที่เข้ามาหับชมช่องสาวน้ำบ้านนา สำบายดีพี่น้องหากลับมาจากหาเขียดพี่น้อง มื้อนี้พ่อกับลูกจักเพิ่นเฮ็ดหยังกันเดี๋ยวสิไปถ่ายพี่น้องได้เบิ่งได้ชมมาจ้ะเพิ่นอยู่ตารางพุ่นแหละเสียงปากอ้อมแอมอ้อมแอมอยู่ <laughs> ยังว่าได้กินข้าวเที่ยงดอกพี่น้องเอ้ยไปสัมภาษณ์พ่อกับลูก มันเบิ่งก่อน ผู้ นั่งอยู่นำกันนะพี่น้องเห็นบ่พี่น้องเห็นไกลๆบ่ บ่ห่างจากพ่อเลยติดติดเป็นติดพี่น้องเอ้ยคุณเนย จักสิเพิ่นหากันเฮ็ดหยัง ไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเสียงปากอ้อมแอมอ้อมแอมแต่เฮิงอะแหละ จักเว้าอีหยังกันอ้อมแอมอ้อมแอมแต่เฮิงเลย หึว่าพ่อกับลูกเฮ็ดหยังเด้ก็เลย ลงมาเบิ่ง อ้าว
สบายดีพี่น้อง ลมแห้งมาเฮ็ดว่าปล่อย
ลมแห้งแห้งพี่น้องคุณเนยสบายดีปะลุงดู
สบายดีป่าลุง
ขึ้นอยู่ในว่า
บ่าวเบาดาวพี่น้อง จะรอดไหมเนี่ย
เขาไปต่อยฮะเขาไปต่อยมา
<laughs> บ่าวมันข้างอยู่ต้นไม้พี่น้อง
เขาไปต่อยมา
จะ
เขาก็
มาเปลี่ยนอันผ่าต่างไม้
เขามาเห็นไหนมันน้อยเนาะไอ้โลมันน้อยอันตีมันบักใหญ่ๆนี่ มันขาดมันบ่มีขามันบ่มีอันทุกอย่าง
เออ
เอาเถอะ
พ่อกับลูกเฮ็ดหยังว่าออมแอมออมแอมอยู่พ่อพ่อลูกอยู่กะ อ้าวบ่าวพ่อสิไปอีกแล้วเนยเอ้ยลมแห้งโพดโพพี่น้อง
เอากินกันเด้อ
เอาเอา
เอาคืนในได้นี่
ไม่ขึ้นแล้วบ่ทันหมดเชือกเลย
พ่อกับลูกเฮ็ดบ่าวพี่น้อง
เอา
โอ้ยซับหน้าผากสิเนาะหน้าผากสิโน่สิเนาะลูกสาวกับพ่อนี่ ฮอนด้าก็จนอีซ่าอะไรนี่ น่ะของไผของมันอยู่เสียง เสียงแจ้วแจ้วอยู่
ของใครของมัน
ว่าเพิ่นสอหยังกับพ่อเพิ่นเนาะคุณเนยนี่ว่ะ น้องเนยนี่
เอาแล้วสิ
ตาเพิ่นก็เช็ดบ่าวเพิ่นอีกบ่น่ะเนย
บ่
แล้วเช็ดอีหยังซะ
ของหญิง
เฮ็ดของเล่น ป้าพี่น้องจังไดก็ขอบคุณขอบคุณ ผู้ที่จะส่งของเล่นมาให้น้องเนยรอชมแต่ว่าเพิ่นว่าท่านได้ส่งเพิ่น ส่งไลน์มาบอกว่าจะส่งของเล่นมาให้น้องเนยได้เล่น เนยเอาบ่ เอาขอบคุณล่วงหน้าด้วยจ้ะ
ขอบคุณเด้อ
เอา
แม่เอาไปแล้วแม่ จ่ายให้แม่
โอ้ยกระจอดกระจอดอยู่กับพ่อเพิ่นนี่พี่น้องบ่ได้ไปเล่นทางใด
มันร้อนนะ
น้องเนยก็ได้ ແລ້ວກໍນາງກໍບໍ່ຮູ້ວ່າພໍ່ແທ້ໆຂອງນາງຄືໃຜ ແລ້ວຮູ້ຢູ່ ແລ້ວກໍບໍ່ເຄີຍເຫັນໜ້າອີກພ້ອມ ບໍ່ເຄີຍເຫັນໜ້າພໍ່ແທ້ໆ.
ຮູ້ແລ້ວກໍບໍ່ຕ້ອງຈະຮູ້ນະ.
ເອີ ພໍ່ດາວເປັນພໍ່ແທນເນາະ. ຢູ່ກັບພໍ່ດາວເນາະ. ເອີຍ
<laughs>
ບໍ່ໄດ້ ເຮົາເມື່ອຍ.
ເຮົາເມື່ອຍເລີຍ ປ້າ ລູກສາວກັບພໍ່ <laughs> ລູກສາວເມື່ອຍໄດ້ພໍ່ດາວ.
ພາເທີໄປຕ່ອຍວ່າ.
ເອີ ໄປຕ່ອຍຢູ່ຕົ້ນໄມ້ພຸ້ນ ຄືບ່າວເພິ່ນນະໄປຄ້າງຢູ່ພຸ້ນ ເພິ່ນພໍ່ກັບລູກກໍແບກໄມ້ສາວໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໄປຕ່ອຍນຳກັນ ບໍ່ໄດ້ຖ່າຍພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມຊະ. ອີຫຼ້າກໍໄປບໍ່? ເອີ ແລ້ວສຸດທ້າຍບ່າວກໍຕົກລົງມາເລີຍດີເນາະ. ບໍ່ແພ້ສອງຄົນນີ້. ລົມອີຫຍັງພີ່ນ້ອງ ເບິດມື້ ເບິ່ງແນ່ ມີແຕ່ລົມ ຈັກຊິໄປທາງໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂີ່ລົດຈັກກໍຄືຊິສູ້ລົມຫັ້ນແຫຼະ ລົມແຮງກະດອກກະເດຍ. ໄດ້ຍິນແຕ່ສຽງລົມເຂົ້າໄມແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳຫຼາຍ ເພາະວ່າທາງນີ້ມັນລົມ ລົມແລ້ວກໍບໍ່ມີແດດ ແລ້ວກໍຄຶ້ມໂຄນົວຢູ່ແນວນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ອາກາດທາງຝັ່ງລາວກໍຈະໜາວ ໜາວ ແຕ່ຫາກນາງໃສ່ສົ້ງຂາສັ້ນ ສົ້ງຂາຍາວນະມີຢູ່ ຫາກບໍ່ໃສ່.
ເຮົາຈະໄປປ່ອຍວ່າວແລ້ວ.
ຕາ ຊິພາກັນປ່ອຍບ່າວແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ຫາງມັນຄືບໍ່ເຮັດໃຫ້ມັນດີໆແດ່? ໃຊ້ຊີໂນ່ເຈົ້ານັ້ນ ໃຊ້ເຈົ້າເຮັດແລ້ວແຫຼະ ບໍ່ແມ່ນຕິ? ຫັກຈ້ອຍເລີຍ. ໄປເນຍ ໄປເບິ່ງພໍ່ປ່ອຍບ່າວ. ບໍ່ໄປແລ້ວບັດນີ້ ລູກສາວບໍ່ໄປນຳພໍ່ແລ້ວບັດນີ້.
ແມ່ກໍບໍ່ໃຫ້ໄປແມ່.
ແມ່ກໍບໍ່ໃຫ້ໄປໃສ? ບໍ່ໃຫ້ໄປນຳພໍ່. ເນີຍ ເນີຍ ມີເລື່ອງຊິຖາມເນີຍ. ເນີຍຊິຕອບໄດ້ຢູ່ບໍ່? ແມ່ນ້ຳຊິບໍ່ມາຫາເລີຍໃດ໋. ແມ່ນ້ຳຊິບໍ່ຢູ່ ແມ່ນ້ຳຊິບໍ່ມາຈັກມື້ວ່າພີ່ນ້ອງ ຊິບໍ່ໄດ້ມາຫານ້ອງເນີຍ. ອັນນີ້ເວົ້າຄວາມຈິງມາຖາມນ້ອງເນີຍ. ຖ້າແມ່ນ້ຳບໍ່ມາ ອີຫຼອຍຊິຫຼິ້ນກັບໃຜຊະ?
ຫຼິ້ນກັບຄຳພອງ.
ຫຼິ້ນກັບຄຳພອງ. ແມ່ນ້ຳຊິບໍ່ມາເລີຍໄດ໋ ມື້ອື່ນບໍ່ເຫັນແມ່ນ້ຳເລີຍໄດ໋.
ເຈົ້າຊິໄປໃສ?
ແມ່ນ້ຳເມືອບ້ານແລ້ວ ແມ່ນ້ຳບໍ່ມາເລີຍ. ເມືອຫຼາຍມື້ ແມ່ນ້ຳຈັ່ງມາ. ເພິ່ນຊິຕອບວ່າຈັ່ງໃດ? ຢາກໃຫ້ແມ່ນ້ຳມາຢູ່ບໍ່? ຄືຊິບໍ່ໄດ້ມາຫາເພິ່ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າທາງນັ້ນກະລະ ວຽກກະຫຼາຍ ແລ້ວຕຽມໃກ້ຮອດມື້ງານແລ້ວເນາະ ຫຼາຍຢ່າງ ກໍເລີຍມາຖາມນາງໄວ້ກ່ອນ. ຖ້າແມ່ບໍ່ມາກະອີຫຼອຍກໍຫຼິ້ນນຳແມ່ເຖົ້າເດີ.
คือสิเหงาเลยเนาะ แม่บ่มากับพ่อ พ่อดาวก็แล้วแต่ บางเทื่อเพิ่นก็บ่ได้ออกมา พ่อดาวก็ได้ เทื่อก็เฮ็ดเวียก
ออกมา
ถ้าพ่อกับแม่บ่ออกมานี่เหงาแล้วนี่ สงสารนางอยู่พี่น้อง แม่น้ำสิเมือบ้านแล้ว แม่น้ำบ่เมือหาแล้ว บ่มาหาหลายมื้อ สิมาอยู่ ประมาณมื้อใดจั่งสิมาอีกเนาะพี่น้อง ก็ยังบ่ฮู้ มันไปเมือบ้านมื้อใดอีกเนาะ แม่ก็บ่ฮู้ว่าสิว่าง เพราะว่าต้องอัน มันใกล้ๆ ฮอดมื้องาน เฮาก็ได้ไปบอกคู่บอกคนหั้นนะ แล่นหาหลายอย่าง ฮอดมื้องานแต่ง เนยสิไปงานแต่งแม่อยู่ แม่นางกับพ่อดาวอยู่ ยายลอยอยากไปอยู่ อยากไป โดย สิบ่แม่นอื้อ อื้อแล้วบ่ให้ไปนำได้
โดย
เออ ไปแล้วสิดื้ออยู่ ไปบ้านแม่น้ำ เห็นอยู่บ่ เคยเห็นอยู่บ้านแม่น้ำ
ไปนำเจ้า บ่ได้แต่เห็น
เออ ถ้าไปพร้อมพ่อเด้อค่ะ พร้อมพ่อแล้วก็เทื่อเออหลีดแล้วอยากไปนำ ไปพร้อมเออหลีดบ่ แม่สิบ่ได้มาหาเลยบัดนี้ ที่โลดหรือบ่ได้กินข้าวกับหยังแล้ว แม่น้ำบ่ได้มาเฮ็ดของกินให้กิน ก็มาคือเก่าแหละพี่น้อง บางมื้ออาจสิบ่ได้มาแหละ เพราะว่ามันใกล้มื้องานแหละ ก็เลยบ่ค่อยว่าง แล้วก็บ่ได้ค่อยออกมาแล้วบัดนี้ แนวใด <laughs> โอ้ย ยันอดคิดฮอดน้องเนยบ่ไหว น้องเนยไห้นำอยู่พี่น้องเอ้ย ฮะ
ให้มาคู่มื้อ
เออ ให้มาคู่มื้อบ่ ให้แม่น้ำมาคู่มื้อบ่ อ้าว แม่น้ำไผสิบ่ได้มาแล้ว แม่น้ำเมือบ้านแล้ว มาหาน้องนัดแล้วพี่น้องเอ้ย นางก็สิสาวแฮงเด้อ ผู้ชายนะมึง
แม่น้ำ
แล้วอยากเมือนำบ่
จะสิออกมาอยู่
เมือหลายมื้อแล้วแม่น้ำ เมือหลายมื้อ แม่น้ำไปยากเวียกหลายมื้อ บ่ได้มาหาเนยแล้ว
ถ้าสินอนนำเจ้า น้องขาวขาว
เนยสินอนนำไผ คิดฮอดได้เนาะ บ่เห็นหน้าแม่น้ำกับพ่อดาวบัดนี้ พ่อดาวกับคันนั้นเฮาบ่อยู่เพิ่นก็อยู่บ้านพุ้นแหละ บ่ค่อยได้ออกมานาดอก คือพี่น้องเห็นนั่นแหละ บางเทื่อก็ออกมากินข้าว แล้วก็เข้าเมือบ้านคือเก่า บ่ได้ค่อยอยู่ คันเฮาอยู่เพิ่นก็อยู่เถียงนาคือเก่า ก็ยามมื้อแลงบ่ได้ไปเบิ่งพ่อเตะต้อแล้ว พ่อบ่อยู่ แม่บ่อยู่แล้วบัดนี้ ไปเขาก็ฮ้ายแล้ว บ่เคย เขาผู้ใหญ่เขาเตะ เขาย้านหมากต้อถืกหัว คันพ่อกับแม่ไปแหละ อันเขาก็บ่ว่าหยังดอก นางก็บ่ได้ดื้อดอก ไปเบิ่งอันผู้ใหญ่เตะต้อ คันพ่อกับแม่บ่ไป นางก็บ่ไป บ่มีไผเนาะเนย บ่เตะต้อ เศร้านางเนย น้องเนยเศร้าแล้วพี่น้อง เพราะแม่มาบอกว่าแม่สิบ่มาหาแล้ว นางบอกว่าสิไปนอนนำแม่ <laughs> เศร้าแท้เลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ยากเวียกเนยเอ้ย แม่สิบ่ได้มาหาเลยแหละ หืม แล้วเล่นกับบักไมเคิลนี่เด้นี่ มีเสี่ยวอยู่บักไมเคิลนี่
บ่
อยากเล่นกับไผซะ
กับแม่น้ำ
อยากเล่นกับแม่น้ำพี่น้อง <laughs> สิเมือฮอดสองสามมื้อ อยากปลดบ่ แก้บ่ แก้บ่นี่
บ่ ให้ปลด
อ้าว เล่นกับบักไมเคิลถ่าเด้ บ่เล่นบ่กับบักไมเคิลนี่ โอ้ ป้าดาวเพิ่นเตรียมปล่อยบ่าวแล้วพี่น้อง คันอลีดออกมาก็บ่เห็นแม่แล้ว อลีดก็ได้ แล้วก็สิบอกอลีดแนวใด
อลีด แม่น้ำเมือบ้าน
เออ แม่น้ำเมือบ้าน <laughs> นางก็คือสิคิดฮอดนะ เฮาก็ขนาดว่าผู้บ่ได้เป็นนั่นญาติ บ่ได้เป็นหยังกัน แต่ก็คิดฮอดนาง ฮักนางคือลูกคือหลานนี่แหละพี่น้องเอ้ย หลายคนว่า เออ สร้างภาพได้ดีเนาะ ช่องเจ้าว่าซั่น อันบ่มักหั้นนะ แต่ก็อันทักเข้ามาเป็นเพื่อนในเฟซบุ๊กเนาะ เฮาล่ะ คันอ่านข้อความนั่นแหละ โอ้ย แทบใจสิบ่อยากเฮ็ดคลิปพุ้นพี่น้องเอ้ย ก็บ่แม่นว่าท้อ อันก็ยังบ่ได้ไปสนใจทุกคอมเมนต์ดอก อันนี้ก็ว่า โอ้ย ทั้งๆ ที่เฮาน่ะ อันเฮ็ดคลิปมาแต่โดนแหละ หลายผู้หลายคนก็เข้าใจว่า เออ เนาะ อันนี้ก็ยังมีมาอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้แบบว่าบ่มีมา มีคนมักแล้วก็บ่มักนำ อีหยังนี่เลย มีคนมักแล้วก็บ่มัก มีคนซังนำ อยู่เถียงนาน่ะมีตุ๊กตาเล่นอยู่ บ่มีแล้วอยากได้บ่ เอาบ่แม่น้ำ มีอยู่ในเฮือนของแม่น้ำนะ เอาบ่ สิเอามาฝาก อยากได้อยู่ บ่อยากไปว่าบ้านแม่น้ำนะ
ไป
อยากไป คันแม่น้ำบ่อยู่ก็อาบน้ำแหน่เด้อ คู่มื้อคู่มื้อ อาบน้ำสระผมแหน่เด้อ มาอาบอยู่เถียงบ่าวดาวนี่ เถียงพ่อนะ
เจ้าก็อาบน้ำ เจ้าก็อาบให้เฮา
เอา สิบ่ไห้บ่เฮ้ย สิบ่เหี่ยวเหียใส่บ่อนบ่ บ่เนย สิไห้อยู่บ่ <laughs> พี่น้อง เจอคำนี้เข้าไป <laughs> เฮาสิเป็นบ้าบ่ เฮาสิไห้ ห้วย ยันว่าไห้เฮ้ย ไห้คิดฮอดอยากมา โอ้ย ไห้คิดฮอดเจ้าว่าซั่น แม่สิบ่มาหาแล้ว มื้ออื่นนี่บ่เห็นหน้าแม่แล้ว มื้ออื่นแม่น้ำบ่ได้มาหาได๋ โอ้ย บ่สิตกแล้วแหละ แม่น้ำบ่มาหากะไห้คิดฮอดแม่น้ำว่าซั่นพี่น้อง โอ้ย ฟังแล้ว
นี่ออกเฮือนกูแม่
นี่น้อยนี่ก็มีความรู้สึกคือกันได้ นางกะน้อยแต่พริกขี้หนูนะจ๊ะพี่น้อง อันนี้เฮือนลอยบ่ เพิ่นเล่นเฮือนน้อยพี่น้อง เล่นอยู่ผู้เดียว งอมแงมงอมแงมอยู่ แล้วก็พ่อเพิ่น เท่านี้นะพ่อเพิ่น เข้ามาอยู่ไส เออ เข้าเฮือน ก๊อกก๊อกก๊อก เปิดประตูแน่ แน่ เออ โอ้ เฮือนเจ้าคือสะอาดแท้ <laughs> มามื้อนี้มีหยังให้กินแหละ
เข้ามายังครัวมานั่นปลดเกิบ
บ่ปลดเกิบได้บ่ ย่านเหยียบน้ำ
นี่ไปครัวมาก็นั่งอยู่นี่
เออ นั่งอยู่นี่ว่าซั่น อ่ะ นั่งอยู่นี่ และพี่น้อง อย่าขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งมาชม สบายดี พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง มื้อหน้าบ่ได้เห็นแม่น้ำแล้ว บ๊ายบายป้าลุงก่อน โอ้ย แสบขนาด